มื้อนี้ได้หน่อไม้มาแกงค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไฟไหม้ หน่อไม้ฮวก ยามนี้มันอึดหน่อไม้ แหนงน้อยๆก็เอามาแกง มีแมงจีนูนนำ อันนี้ผัก ผักสะแยะ ใส่แกงหน่อไม้ ไผ่ตู ผักขา แดดมันส่อง หน่อข่านำ หน่อข่าหน่อเหล้า มีหน่อเหล้า ข่าป่าเนาะ ยานางเราบ่ยองมื้อนี้เราตำเอา ตำมันละเอียดละเอียด ยองมันบ่แซ่บแกงหน่อไม้ ยองยานางบ่แซ่บ สู้ตำบ่ได้ ตำน้ำมันจั่งเข้มข้น ต้มก่อน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดกระด้าง ใส่แมงจีนูน ใส่ผักขา เอามีดดวงใหญ่ๆเอาไปใส่ เห็ดบด ยานางเราตำแหลกแล้ว แหลกประมาณนี้ เบิ่งต้มหน่อไม้เรา สุกแล้วไป ใส่แมงจีนูน ภาษาผู้ไทยว่า แมงข้าวโค ภาษาบลูว่าโพงกอด ยังเว้าหลายภาษา อยู่นำผัวก็เว้าลาว อยู่นำลูกก็เว้าผู้ไทย อยู่นำแม่ก็เว้า เว้าภาษาบลู เว้าสามภาษา จนหลง จักสิเว้าภาษาหยังก่อนน่ะ อันนี้ก็แกงหน่อไม้กับตาจ้าบัง จุกรีอากรัง จุ่มพูงกอด ภาษาบลู ตาจ้าบัง จุกรีอากรัง เห็ดกระด้าง ครีอากรัง โอเค หน่อไม้สุกแล้ว ยั่วๆน้ำตำยานางก่อน มันสิเป็นก้อน ใส่บ่ผักขานี่น้อง ว่าสิบ่ใส่ล่ะ เห็นน้องถามว่าคือบ่ใส่ผักขา
ชอบนอน
สูตรแซ่บ สูตรแซ่บต้องล้างเอาน้ำสาก ใส่ผักขาก่อน ใส่น้ำปลาแดก ใส่รส ยามมันหลายบ่เหลียวเบิ่งดอกหน่อไม้ยอดน้อยส่ำนี้แหนงมัน ยามนี้มันอึด ใส่เกลือ ใส่ผักสะแยะ ใส่ผักอีตู แล้วแกงหน่อไม้แซ่บล่ะ แกงหน่อไม้ไทยภูใส่ผักสะแยะนำ น้ำเข้มข้น แล้วเรียบร้อยแกงหน่อไม้ฮะ แซ่บคักแน่ มาพี่น้องมาพี่น้องมากิน เรียบร้อยและค่ะแกงหน่อไม้เฮา ใส่แมงจีนูน ใส่ผักขา ใส่เห็ดกระด้าง มามามากิน